คุณผู้ชมครับนี่คือภาพบรรยากาศการซ้อมของขุนพล SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราในสนามที่จะใช้ในการแข่งขันจริงในวันพรุ่งนี้นะฮะสภาพสนามจากที่เราเห็นเบื้องต้นนะครับพื้นสนามเป็น หญ้าที่ค่อนข้างนุ่มแล้วก็มีความยาวนะฮะแล้วก็อมไปด้วยน้ำพื้นสนามอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เทียบกับการที่ เราไปเยือนอุรุวะเรดไดมอนด์มาแล้วก็สนามที่ SCG Stadium นะครับก็อาจจะทำให้ตรงจุดนี้เป็นปัญหาสำหรับนักเตะของเราบ้างพอสมควรและในส่วนของดาโนเซกานะครับก็กลับมาลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วด้วยเช่นกันนะครับไม่มีอาการบาดเจ็บจากอาการปวดนิ้วรบกวนแต่อย่างใดและที่สำคัญนะฮะ ธีรศิลป์แดงดาก็จะตามมาสมทบ กับทีมในวันรุ่งขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้ธีรศิลป์ก็ได้ทำการฝึกซ้อมกับทีมชุดสำรองของเมืองทองของเราที่เมืองไทยอยู่ตลอดเวลาและเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจในเรื่องของเอกสารต่างๆในการขออนุญาตผ่อนผันการเกณฑ์ทหารแล้วก็จะบินตามมาสมทบทันทีครับและในส่วนของโควต้าของทีมเยือนนะครับทางเจ้าภาพจะจัดให้ นั่งอยู่ทางฝั่งเหนือของสนามคือฝั่งนอร์ทนะครับ ก็คล้ายๆกับเวลาที่เราเตะที่สนามศุภชลาศัยกองเชียร์ของเราก็จะอยู่หลังโกทางฝั่งซ้ายมือ ของประธานสเตเดียมนะฮะที่นี่ก็เช่นกันนะครับอนุญาตให้เอากลองเข้าได้2ใบและ ห้ามเอาด้ามธงเข้าสนามนะครับแต่ว่าอนุญาตให้ธงเข้าสนามได้ก็คิดว่าน่าจะมีกองเชียร์ของเราราวๆสักเกือบ300คนมาให้กำลังใจในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูความพร้อมจากบทสัมภาษณ์ของพี่เป้รณฤทธิ์ซื่อวาจาจักรพันธ์พรใสและก็หลังฝึกซ้อมจากดาโนเซกาครับ เห็นสนามจริงแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่เป้วันนี้
สภาพสนามก็ถือว่าเป็นสนามที่สมบูรณ์นะครับ
อืม
มีฟังก์ชันครบแต่เพียงแต่ว่าติเรื่องพื้นสนามเนี่ย
ครับ
หญ้ายาวแล้วก็เป็นหญ้าแบบประเภทปะมาเพราะทำให้ความราบเรียบเนี่ยไม่ค่อยมี
อืม อืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่า
อืม
จะไม่ใช่หญ้าปลูกแบบบ้านเรา
ครับสภาพอากาศเราจะเห็นว่ามีฝนตกลงมาเป็นปัญหากับนักเตะไทยของเราไหมครับ
นะครับ ผมว่าเราหนีร้อนมาเนี่ยผมว่าได้นี่คือเป็นเรื่องดีของเรานะครับเพราะว่าเราวิ่งท่ามกลางอากาศร้อนหายใจยากๆเนี่ยมาเจอตรงนี้ผมว่าเชื่อว่า
อืม อืม ครับ
ด้วยสภาพอากาศเย็นเนี่ยเราจะน่าจะทำได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับส่วนกังวลเรื่องคือฝนนะครับคือพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกทั้ง2วันวันนี้วันพรุ่งนี้วันนี้ตกไปแล้วพรุ่งนี้ลองดูว่าถ้าตกหนักก็คงจะกระทบต่อการเตรียมทีมของเราแต่ก็คงจะเป็นทั้งสองทีมนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้คุ้นเคยกับการเล่นบอลท่ามกลางฝนเราน่าจะชำนาญกว่าเพียงแต่ไม่ถึงหน้านี้ของเราเท่านั้นเอง
ครับ อืม ครับ
ครับ
วันนี้พอใจไหมครับเห็นดาโนเซกาลงซ้อมได้แล้วด้วยครับพี่เป้
ครับก็ นี่เป็นปัญหาของเราเหมือนกันนะครับเราโชคไม่ดีสักนิดหน่อยนะครับที่ว่าเด็กโนเซกามานิ้วหักต้องเย็บนะครับแล้วก็ตามมาเพิ่งได้โอกาสซ้อมกับทีมวันนี้
อืม อืม ครับ
นะครับแล้วก็ลงแข่งวันพรุ่งนี้ยังไงก็คงต้องลงสนามนะครับแล้วขณะเดียวกัน
อืม
เช็คอาการเจ็บของภานุพงศ์อยู่นะครับ ซึ่งน่าจะพร้อมน่าจะใกล้ 100% ที่สุดแล้วก็รวมไปถึง
ธีรศิลป์
ธีรศิลป์ที่ยังไม่ได้มาทีมเพราะมันติดภารกิจเรื่องต้องรายงานตัวของ ทหารนะครับ
ครับ
ภารกิจของตัวเขาซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับก็จะมาตามทีมมาก็คงจะมาถึงที่นี่ประมาณสักก่อนบ่ายสาม
อืม
น่าจะมีเวลาก่อนถึง 2 ทุ่ม
อืม
นะครับสำหรับการ ฟื้นแล้วก็พร้อมแต่เพียงแต่ว่าจะทันสำหรับการเป็น11ตัวจริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้อง คงเป็นให้โค้ชเป็นคนตัดสินใจนะครับเพราะทีมซ้อมไปแล้ว2วันด้วยกัน
ครับความคาดหวังครับในเกมวันพรุ่งนี้คาดหวังแค่ไหนสำหรับทีมครับพี่เป้
ครับ เราอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีนะครับในลีกเราชนะติดต่อกันมา4เกม
ครับ อืม
นะครับรวมบอลถ้วยอีกนะครับเป็น5นัดต่อกันเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเราเริ่มลงตัวนะครับทีมเราเริ่มสมดุลขึ้นเรื่อยๆนะครับความฟิตดีขึ้นเรื่อยๆผมว่ามาที่นี่ไม่ใช่มารอเสมอหรือรอแพ้อย่างแน่นอนเรามาเพื่อหวังผลทีเดียวนะครับแล้วโดยเฉพาะการที่เราเพิ่งมีแต้มเดียวนัดพรุ่งนี้จะเป็นนัดที่เราจะสู้ให้สนุกที่สุดนะครับเพื่อหวังมีผลกลับบ้านนะฮะแล้วก็
อืม อืม
จะมีโอกาสที่จะสร้างเซอร์ไพรส์นะครับพรุ่งนี้ต้องลองดูครับพรุ่งนี้เราเชื่อมั่นว่าถ้าทุกอย่างไม่เจ็บกว่านี้นะครับ สภาพฝนไม่ตกหนักนะครับปล่อยๆแบบนี้ผมเชื่อว่าเรามีโอกาสทีเดียวแล้วกวางโจวก็เพิ่งเล่นเกมในลีกมาเหมือนกัน
อืม
นะครับแล้วก็เสมอมาว่าถึงแม้จะเราจะเป็นรองก่อนออกสตาร์ทก็ตามแต่ฟุตบอลเมื่อ 11 11 ทุกคนไม่มีอะไรต้องกลัวกันครับ
ครับได้ข่าวพรุ่งนี้มีกองเชียร์ชาวไทยประมาณเกือบ50คนที่บินมาจากเมืองไทยแล้วก็นักเรียนไทยอีกประมาณ200เกือบ300คนที่จะเข้ามาเชียร์
โอ้ครับก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจนะครับเพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเล่นเลื่อนเพื่อใครด้วยนะครับแล้วก็ได้กำลังใจเพราะว่าสำคัญเป็นความสำคัญของทีมบอลที่ต้องมีคนคอยให้กำลังใจผมว่า
ครับ อา
จะได้นักเตะทุกคนจะได้รู้ว่าเขามีคนคอยติดตามเชียร์มาถึงที่นี่นะครับโดยเฉพาะวันนี้ ในไฟก็มีคนไทยบินมานะครับก็เจอกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณกำลังใจที่อุตส่าห์ตามทีมมาไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับทั้ง
ครับ ครับ
การเดินทางมาด้วยเป็นเกมกลางสัปดาห์ด้วยแล้วก็ ค่าตั๋วก็ไม่ใช่ว่าถูกๆก็ขอบคุณจากใจครับก็ถ้ามีอะไรให้สโมสรช่วยเหลือได้ยินดีเต็มที่ครับเราจะอยู่เพื่อแฟนบอลที่สุดพรุ่งนี้เราจะเล่นเพื่อแฟนบอลของเราทุกคนครับ
ต่อจากที่แถลงข่าวส่วนใหญ่ก็ถามเรื่องอะไรครับ
ก็ถามเกี่ยวกับ
อืม
สภาพทีมเราแล้วก็สภาพทีมของกวางโจวด้วยครับ
ครับ ครับ
ว่า ถามโค้ชว่ารู้จักกวางโจวมากน้อยแค่ไหน
อืม
แล้วก็ถามเกี่ยวกับว่าปีที่แล้วบุรีรัมย์มาชนะกวางโจวอ่ะฮะแล้ว ควรจะเล่นแผนไหนอะไรเงี้ยครับผม
ครับผมโดยส่วนตัวของนักเตะเองรู้จักทีมกวางโจวมากอยู่แล้วนะครับ
ครับก็พอรู้ครับครับผม
อืมมีข้อมูลบ้างนักเตะต่างชาติเขาค่อนข้างดี
ใช่ ใช่ครับมีนักเตะต่างชาติในแดนหน้าสามตัวค่อนข้างดีเลยครับค่อนข้างที่จะ น่ากลัวสำหรับเราครับผม
ครับวันนี้มาเห็น stadium เขาแล้วอุรุวะใหญ่กว่าเยอะนะฮะ
ใช่อุระวะใหญ่กว่าแล้วก็น่าสภาพน่าเล่นกว่าดูจากข้างนอกหญ้าไม่ค่อยเรียบเท่าอุระวะแต่ก็โอเคครับผมว่าโอเค
อา ครับ แต่ก็ดูแล้วกองเชียร์ไม่น่าจะกดดันเราเท่าไร
ใช่ครับมันค่อนข้างไกลครับมันมีลู่วิ่งครับไม่น่าจะกดดันเรามากเท่าอุระวะ
อา ครับแล้วความพร้อมของทีมเป็นยังไงบ้างณตอนนี้วันนี้ดาโน่ตามมาแล้ว
ก็ตอนนี้ก็มีใช่ดักโนกตามมาสมทบแต่ก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ยังไม่แน่ว่าจะลงเล่นได้หรือเปล่าก็มีพี่ใหม่ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ขึ้นมาครับนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผมทุกคนพร้อมครับ
ครับจุดเป้าหมายพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็ <laughs> เราแพ้มา2นัดแรกพรุ่งนี้ยังไงก็ต้องมีแต้มครับก็
อืม
จริงๆส่วนตัวผมก็อยากได้3แต้มเลยแล้วกันเพราะว่า
อืม
มันเหมือนกับตัดสินเลยครับพรุ่งนี้ว่าเราจะเข้ารอบหรือว่าตกรอบอะไรเงี้ยมันนัดที่3แล้วครับพอเราแพ้มา2เกมแล้วก็
อืม อืม
อยากลุ้นหวังลึกๆอ่ะ ครับว่าจะมี3แต้มกลับไปครับ
อืม ครับก็ฝากถึงกองเชียร์ที่บางส่วนตามมาเชียร์ที่นี่นักเรียนไทยประมาณ300คนและอุลตร้าเมืองทอง50คน
ครับผม ครับผม
แล้วก็คนที่ดูทางบ้านด้วยครับ
ครับก็ฝากส่งกำลังใจให้เราด้วยครับทางผู้ชมทางบ้านครับผมถ่ายทอดสดนะครับพรุ่งนี้
ครับ อา
แล้วก็แฟนบอลที่ตามมาก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับเท่าที่ทั้งที่อยู่นี่ด้วยแล้วก็ตามมาจากประเทศไทยด้วยก็น่าจะเป็นขวัญกำลังใจที่ดีให้กับเราแล้วก็ฝากทางบ้านติดตามชมครับผม
อืม อา เป็นยังไงบ้างโดโน่พอลงซ้อมไปแล้วได้ไหม
ใช่เวลาซ้อมอยู่ไม่มีเจ็บไม่มีอะไรเลยน่าจะพูดนี่ไม่รู้จะเรื่องได้ก็เรียนก็โค้ช
เออ
ถ้าโค้ชบอกต้องเล่นนะต้องเล่นนะ
ต้องเล่นนะ
ใช่ใช่
ครับผมก็ตอนซ้อมไปไม่มีอาการบาดเจ็บมือเลย
ใช่ไม่มีเจ็บเลย
อา
ไม่มีเจ็บ
ครับพื้นสนามเป็นไงบ้าง
บัตรสนามดีไม่ค่อยดีเท่าไหร่บัตรเล่นได้นะ
แต่ก็เล่นได้
เล่นได้ใช่ไม่มีปัญหาเล่นได้
คล้ายๆเมืองไทยเนาะมันมีฝนด้วย
ใช่ใช่ใช่มีฝนด้วยมีฝนด้วยดี เรามาสมที่นี่วันนี้อะดีคุณต้องรู้สนามเป็นอะไรเป็นสนามเป็นอะไร
อากาศก็ไม่หนาวนะ
ใช่ไม่หนาวมันตายเลยเล่นได้เลยไม่มีปัญหา
อืม ครับพรุ่งนี้ Tomorrow มั่นใจแค่ไหน
อ้าวพรุ่งนี้ก็ตอนนี้4 แมตช์ที่เล่น
อืม
ใต้ลีกอะไม่ไปไกลแล้วตอนนี้
ครับ อืม
มีมั่นใจทุกคนมั่นใจพรุ่งนี้น่าจะ
นะ
เล่นเล่นเต็มที่หน่อยอะอยากได้อะไรอยากได้ปอยที่นี่นะ
อืม อืม
น่าจะทุกคนเล่นเต็มที่
ครับ
ทุกคนพร้อม
ครับ Thank you